คุณผู้ชมครับภายหลังจากที่พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับมีการออกมาพูดถึงประเด็นดาราตัวแม่เบี้ยวเงินเพื่อนดารา 400 ล้านบาทในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ซึ่งเมื่อวานนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนคุณนอเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนซึ่งมีหลายกลุ่มโดยคุณนอหนูเป็นเพื่อนสนิทของขอไข่เคยชวนขอไข่ลงทุนบางอย่างจะไปปล่อยกู้หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างเป็นอีกเรื่องที่เขาต้องออกมาชี้แจงไม่ก้าวล่วงแล้วกันซึ่งครั้งแรกที่นอหนูชวนขอไข่นั้นขอไข่ก็เชื่อว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วเชื่อว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างที่ดีซึ่งเงินก้อนแรกนั้นถูกส่งต่อไปยังต่อเต่าแล้วจะได้เงินปันผลออกมาโดยลงครั้งแรก3ล้านอีกไม่กี่วันลงอีก4ล้านโดยได้เงินปันผล 7% ก่อนที่ต่อมาจะลดลงมาเหลือ 4% ซึ่งขอไข่สบายใจเพราะได้เงินปันผลกลับมาจริงโดยนอหนูบอกกับขอไข่ว่าเรื่องนี้มึงอย่าบอกใครนะ ต่อมามากันที่จอจานทอทหารพอพานและนอหนึ่งได้เงินปันผล 4% พี่หนุ่มบอกว่าเท่าที่ผมรู้มาขอไข่ปล่อยเงินต้นไปทั้งหมด70ล้านบาทจอจานเฉพาะต้น70ล้านบาททอทหารผมเชื่อว่า90ล้านบาทพอพานไม่เกิน10ล้านบาทส่วนนอหนึ่งไม่ทราบว่าเท่าไหร่พี่หนุ่มบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะนอนหนูไปบอกขอไข่ว่ากูจะเอาส่วนของจอจานมาไว้ที่มึงนะโดยมีเงินปันผลไปกับ90ล้านบาทจอจานก็โดนแบบนี้เหมือนกันนอหนูไปพูดกับจอจานว่าเนี่ยขอไข่มันพูดเยอะไปแล้วและเดี๋ยวกูเนี่ยจะเอาของขอไข่มาไว้ที่มึงแล้วกันจอจานก็ไม่รู้ก็ลงไปอีกไปซื้อของขอไข่มาเก็บเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าจะส่งไปให้ต่อเต่าพี่หนุ่มบอกว่าประเด็นนะวันนี้อยากให้นอหนูเนี่ยออกมาพูดเถอะเพราะถ้ามันไปไกลกว่านี้มันจะหนักกว่านี้อีกซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าไม่รู้ว่านอหนูรู้หรือเปล่าว่าต่อเต่าเนี่ยเขาคุยกับทั้งจอจานขอไข่ทอทหารพอพานและก็นอหนึ่งเนี่ยเขาคุยกันหมดแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเอาเงินของพวกคุณเลยเพราะเขายังเอาเงินตัวเองไปให้กับนอหนูด้วยอันนี้ยังไม่รวมวงนอกนะที่เขาไปจับกลุ่มคุยกันแล้วพี่หนุ่มบอกอีกนะครับว่าผู้เสียหายเขาฝากบอกมาเพราะไม่อยากคุยเองว่าอยากให้นอหนูเนี่ยลองดูเช็คที่คุณเคยบอกว่าเป็นเช็คที่ต่อเต่าให้นอหนูมาจำนวน5ใบรวมมูลค่า202,800,000 บาทซึ่งผู้เสียหายเชื่อว่าเป็นเช็คที่คุณนอหนูเขียนขึ้นมาเองคุณนอหนูคุณต้องออกมาพูดนะผมพูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆจะโทรไปก็ได้แต่มันเป็นข่าวขณะเดียวกันพี่หนุ่มบอกด้วยนะครับว่ามีผู้เสียหายอีกรายที่เชื่อว่าคดีของเขานั้นไม่ใช่คดีแพ่งแต่เป็นคดีอาญาเพราะมันมีครั้งหนึ่งที่เช็คที่คุณให้เขาไปมันตีกับยอดเงิน 8,160,000 บาทวันนี้ถึงเวลาที่คุณต้องออกมาชี้แจงไม่งั้นไปกันใหญ่แน่ ล่าสุดครับนานาไรบีนานะครับดีเจนักธุรกิจและก็นักแสดงคนดังออกมาโพสต์คลิปผ่าน IG Story ยอมรับว่าตัวเองคือดาราอักษรย่อนอหนูที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในกระแสขณะนี้โดยนานาระบุว่าสวัสดีค่ะจากข่าวและกระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะใช่ค่ะนอหนูคือนานาเองส่วนตัวอักษรต่อเต่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแต่ในส่วนที่ตัวนานาเองไม่พัวพันหรือพัวพันขนาดไหนขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ณขณะนี้นานาขอโอกาสในการทำงานและทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ จากข่าวแล้วก็กระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง ส่วนตัวอักษรย่อตอเต่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่ในส่วนที่ตัวนานาเองไม่พัวพันหรือพัวพันขนาดไหน ขอให้เป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย นานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ ณ ขณะนี้ นานาขอโอกาส ในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
หลังจากนานาไรบีนาออกมายอมรับว่าตัวเองคือนอหนูดาราอักษรย่อตามที่เป็นข่าวตอนนี้ด้วยเสียงสั่นเครือนะครับล่าสุดทางด้านของแอนอริชาครับเพื่อนสนิทของนานาซึ่งกำลังไลฟ์สดขายของอยู่ก็ได้เปิดคลิปดูเพื่อนรักขณะที่ภูริหิรัญพฤกษ์ครับสามีก็ยืนดูคลิปอยู่ข้างๆด้วย
สวัสดีค่ะ จากข่าวแล้วก็กระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง ส่วนตัวอักษรย่อตอเต่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่ในส่วนที่ตัวนานาเองไม่พัวพันหรือพัวพันขนาดไหน ขอให้เป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย นานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ ณ ขณะนี้ นานาขอโอกาส ในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละค่ะ
โดยแอนอริชาครับมีสีหน้าเศร้าเหมือนจะร้องไห้พร้อมทั้งบอกว่านั่นแหละค่ะโดยแอนอริชายังได้โพสต์อีโมจิหัวใจแตกสลายประกอบเพลงคำว่าเพื่อนด้วยทั้งนี้ครับหลังจากนานาออกมาโพสต์คลิปยอมรับเรื่องราวดังกล่าวครับเมื่อไปดูความเคลื่อนไหวของเวไทเทเนียมสามีของนานาก็พบว่าไม่ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลแต่อย่างใดเลย